นี่ค่ะดูเนื้อของเขาถ้าสุก พันธุ์นี้นะคะ ถ้าสุกแล้ว ต้องสุกแบบนี้ถึงจะกินได้วรุตากินให้ดูนะ อร่อยมาก อร่อยมาก ดูนี้ กินสดๆเก็บจากต้นกันไปเลย
Gestern oder vorgestern war der Himmel so schön.
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้มาบ้านลูกค้า แล้วมาดูลูกกากิ ลูกพลับโอ้ยปีนี้ลูกใหญ่มาก ดูนี่ โอ้ยแบบลูกใหญ่มาก แต่ลูกเขายังเขียวอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ ยังเขียวอยู่เลย โอ้ย เขาเปิดประตูให้วารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ากันไปเลย ว้าว my god ดูนี่นะคะ ว้าว แบบดกมาก ดูช่อนี้ โอ้ดูช่อนี้ แบบโอ้ยแต่ละลูก แล้วดูช่อนี้โอ้ยวารุตาตื่นเต้นโอ้ยลูกใหญ่มากโอ้ยดูอย่างใหญ่ดูกันให้ชัดโอ้ยลมก็พัด ว้าวโอ้ยแล้วลูกแบบ ใหญ่จริงๆ แบบเยอะมาก ดูนี่นะคะ โอ้ยตื่นเต้น ดูภาพรวม โอ้แบบ คือมันเยอะมาก โอ้ยดูช่อนี้ วรุตาให้ดูช่อนู้น แล้วห้อยไปยังเพื่อนบ้านเยอะมาก โอ้ยแต่ละลูกลูกนี้ลูกเล็กดูลูกนี้กำลังเขียว ว้าว โอ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ ดูกันให้เต็มตายังไม่เหลืองจะดูกิ่งนี้ ดูนี่นะคะ ห้อย ห้อยกันมาจนใกล้จะถึงพื้นแล้วค่ะ ว้าว วารุตาจะได้เก็บกากิตอนนี้มีลูกนี้ลูกเดียวที่สามารถเก็บได้ เดี๋ยววรุตาเก็บเลยนะคะ แล้วก็มานั่งชิมกันเลย นี่คือลูกเดียวที่เก็บได้ นี่ค่ะดูเนื้อของเขาถ้าสุก พันธุ์นี้นะคะถ้าสุกแล้ว ต้องสุกแบบนี้ถึงจะกินได้วรุตากินให้ดูนะ อร่อยมาก อร่อยมาก แบบนี้ กินสดๆเก็บจากต้นกันไปเลย ว้าว กากีกากี โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ยเยอะมาก เยอะสุดๆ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 นี้ค่ะ โอ้ยไม่อยากจะพูดว่าคือใหญ่มากดูแต่ละลูกแบบใหญ่มาก เมื่อกี้วารุตาชิมไปแล้วรสชาติแบบนี้เลยค่ะแต่ตอนนี้ลูกของเขาเป็นแบบนี้เมื่อเป็นแบบนี้คือแข็งมากคือเขายังไม่สุก ยังไม่สุกยังแก่อยู่เลย อุ้ยดูลูกนี้มีใครมาแอบกินไปเสียแล้วค่ะ คือ ดูนี่นะคะใหญ่มากวารุตาคิดว่าลูกละน่าจะประมาณสัก เกือบ400 กรัมกันเลยทีเดียวคือใหญ่มากๆเลยค่ะ โอ้ยดูลูกนี้โดนอะไรเจาะไปอีกแล้ว คือลูกเขายังไม่สุกโอ้ยดูข้างบนโอ้ยไม่รู้จักจะบอกยังไงคือ ลูกของเขานะคะจากเขียวเข้มแล้วก็เริ่มมาเป็นเหลืองแบบนี้แล้วก็เริ่มเหลืองแล้วก็เริ่มเหลืองแบบนี้ เยอะมากแล้วกิ่งดูกิ่งนะคะขนาดกิ่งนี้ยังโน้มเลยค่ะโน้มลงมาข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ เยอะมากแหวกแหวกแหวกดูกากิกันวันนี้ค่ะ เยอะมาก มีแค่ต้นเดียวนะคะของลูกค้ามีแค่ต้นเดียวแต่เธอไม่กินวรุตาเจอลูกเขียว นี่ให้ดูลูกกำลังเขียวค่ะ ใครที่คิดอยากจะปลูกกากิก็เชิญได้เลยนะคะเป็นผลไม้ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็เป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีลูกนี้เสียดายโดนนกเจาะไปแล้วปล่อยให้เขา กินต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวรุตาจะมองหาลูกไหนที่พอจะเก็บ ลองไปวางเอาไว้ในครัวแล้วถ้าเกิดเขาเหลืองแล้วรสชาติเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะมาลองชิมกันเดี๋ยวมาเก็บลูกพลับกันเลย แบบสดๆนี้ค่ะ นี่ อุ้ย นี่ วรุตาเก็บมาหนึ่งลูก จะเอาไปวางไว้ในครัวจะ ว่ารสชาติเขาจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนค่ะ ส่วนตัวนี้เขาก็ยังเขียวอยู่เยอะเลยนะคะ โอ้ยมาดูช่อนี้ ลูกนี้ ลูกนี้ก็เริ่มเหลืองขอเก็บแล้วกันนะคะ นี่ ได้มาอีกแล้วค่ะหนึ่งลูก ส่วนลูกนี้ ขอเก็บอีกหน่อยค่ะ กากิ อุ้ย เก็บอีกลูกหล่นอีกลูกนึงค่ะ นี่ กากิ โอ้ยลูกนู้นหล่นมาเขียวเลยค่ะเนี่ย ยังเขียวอยู่เลย นี่สี่ลูกที่วรุตาเก็บมาเมื่อกี้ ลูกนี้มีแมลงเจาะแล้วค่ะ โอ้ย ปวดแป๊บเดียวก็ร่วงแล้วค่ะลูกนี้ ดูช่อนี้ ลูกเล็กลูกใหญ่หนักมากๆเลยนะคะแต่ละลูกบางลูกก็เป็นเกือบครึ่งกิโลกันเลยทีเดียว ลูกนี้แบบธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ โอ้ยเยอะมากอุ้ยดูข้างในเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ นี่ข้างในมุมนี้โหยมุมนี้อยากจะบอกว่าเหลืองอ่อยมาก เหลืองสุดๆนี่กลุ่มเต็มเต็มเต็ม นู้นกิ่งนี้ก็หูยดูเลือกเหลืองวรุตาขอดูลูกนี้หน่อยค่ะ นี่ลูกนี้โอ้ยดูพาดไปกับ ไอ้ฝั่งของเพื่อนบ้านแล้วดูฝั่งทางนู้นนู่นก็ห้อยไปทางฝั่งเพื่อนบ้านโอ้โห ลูกนี้ เขาทำท่าจะเหลืองขอเก็บหน่อยได้ไหมคะ โอ้ยดูช่อนี้ นี่ ลูกเขาเสียนิดนึงนะคะ โอ้ยดูนี่นะคะคือ เป็นแบบระนาวเต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มสุดๆเลยค่ะมีลูกหนึ่งข้างล่างเขาล่วงแล้วค่ะได้มาอีกแล้วค่ะ2ลูกนี่คือของวารุตาที่จะเก็บไปลองชิม คือเอาไปวางไว้ในบ้านก่อนนะคะว่า เขารอเขาเหลืองเหลืองแล้วเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยมาชิมด้วยกันค่ะไปค่ะวารุตาจะเข้าไปซื้อกากิเราจะไปดูกันนะคะว่ากากิที่ซื้อมาจากห้างกับกากิที่เก็บมาจากบ้านของลูกค้าเดี๋ยวเราไปลองชิมกันที่บ้านกันว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหนลุยกันเลยค่ะ กากิกากิ กากิอยู่ไหนนี่ค่ะกากิลูกละ49เซนแต่ลูกไม่ค่อยสวยเลยค่ะ ไม่ค่อยสวยเลย โอ้ ไม่สวย ไม่สวย ไม่สวยเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาเอาลูกนี้ เดี๋ยวเราไปลองชิมด้วยกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ลูกพลับ ราคา 49 เซนต์ตีว่าลูก 20 บาท เดี๋ยวเราไปชิมกันที่บ้านกันเลยค่ะ นี่คือลูกพลับที่ซื้อมาจากห้าง นี่คือลูกพลับที่เก็บมาจากบ้านลูกค้า คือลูกนี้เขายังไม่สุกเต็มที่ ส่วนลูกนี้ ก็ น่าจะสุกแล้วเพราะดูจากสีที่เขา เข้มกว่ากัน แต่มาดูความแข็งนะคะ แข็งโป๊ะ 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 เดี๋ยววรุตาไปล้างแล้วก็มานั่งชิมกันนะคะว่า ลูกพลับตัวนี้กับตัวนี้แตกต่างกันอย่างไร ดูนี่นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นทรงรูปไข่ ส่วนตัวนี้จะเป็นทรงรูปแบนกว่ากันนิดหนึ่ง ตื่นเต้นแล้วค่ะ อยากรู้ว่าเป็นแบบไหน โอ้โห ซื้อในห้างเก็บจากลูกค้า จากในห้างกลิ่นเขาจะหอม จากตัวนี้นะคะ เขายังไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ วรุตาจะชิมตัวไหนก่อนคะเนี่ย เดี๋ยวชิม ที่ ของลูกค้าแล้วกันค่ะนี่สีนี้ คือความหวานเขายังมีนะคะ แต่ว่า รสชาติเขาจะเฝื่อน เหมือนเขามีรสฝาดเยอะมาก กินแล้วก็เรียกว่า รู้สึกถึงความฝาดของเขาเลยค่ะ หวาน ฝาด ยังมีความฝาดอยู่เยอะเลยค่ะ แล้วเวลาเรา หยิบนะคะ มือเราก็จะเหนียวหนึบๆเลยค่ะ แบบนี้ต้องรออีกนิดนึงค่ะ วรุตาก็เก็บมาบางส่วนนะคะ ว่าจะวางทิ้งเอาไว้ แล้วจะรอดูผลก็อีกทีว่าจะเป็นแบบไหน ฝาดค่ะ เดี๋ยวเรามาชิม ของจากที่ซื้อในห้างกัน นี่ค่ะ สีส้ม มีกลิ่นหอม รสชาติหวาน อร่อยค่ะ และที่สำคัญทั้งคู่นะคะ กรอบเหมือนกันค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลูกพลับที่สุกแล้วจะมีรสหวานกรอบ ส่วนลูกพลับที่ยังแก่ แบบนี้ จะมีรสหวานแล้วก็ปนฝาด ก็เลย วรุตาที่เก็บมานะคะ นี่ เก็บมาเพียงเท่านี้ ก็จะเอามาวางเอาไว้ว่าเขาจะเหลือง เป็นแล้วเป็นแบบไหน ต้องใช้เวลานานแค่ไหนอย่างไร และที่สำคัญลูกค้าก็บอกว่า เธอ ช่วยเขียน WhatsApp มาถามฉันด้วยนะคะ ว่าให้ดูลูกพลับให้ด้วย เพราะว่าเขามีลูก2คน เขาไม่มีเวลาดูลูกพลับให้วรุตา แต่ถ้าเกิดเขียนไปเดี๋ยวเขาจะตอบมาให้เรา ฉะนั้น ก็ใครอยากกินลูกพลับก็ลองไปซื้อหาตามห้างสรรพสินค้ากันดูนะคะ รับรองรสชาติอร่อยติดใจแน่นอนเลย หรือชอบไม่ชอบอย่างไรก็ช่วยบอกวรุตามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งคู่ด้วยนะคะ สามีเพิ่งกลับมาบ้านค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย